สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab วันนี้นะครับเราก็ได้เครื่อง HTC Desire Eye มานะครับ ก็เลยจะมาทำการพรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็เริ่มที่รายละเอียดรอบตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.2 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD เลย หน้าจอก็จะเป็น Super LCD 3 นะครับ นี่ก็คมชัดสวยงามดี แล้วก็จุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องกล้องหน้าครับ กล้องเซลฟี่ระดับเทพ ดูก็รู้นะฮะนี่ให้มาอันเบลเลอร์เลยกล้อง มีแฟลชด้วย Dual LED แฟลชด้วย ครับผมนี่ก็เป็นรูไมโครโฟน อันนี้ก็เป็น ตัวเซ็นเซอร์นะครับผมวัดแสงอะไรพวกนี้ ก็ตรงนี้อีกนิดนึงเมื่อกี้ถ้าเราไม่สังเกตดีเราจะไม่เห็นนะครับ ตรงขอบจอนี้จะซ่อนลำโพงเอาไว้นะครับ เป็น boom sound จะมีทั้งบนและล่างเลย ส่วนปุ่ม Capacitive ก็จะไม่มีแล้วย้ายไปเป็น On Screen เนี่ยครับ เป็นปุ่ม ข้างในจอแทน โอเค ก็ ต่อมาครับมาดูที่ด้านข้าง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเสียบ ไมโครซิมและ micro SD card นะครับ เนื่องจากเครื่องนี้นะครับกันน้ำได้อย่างที่รู้กัน ก็ค่อนข้างแน่นหนาเลย อันนี้เป็นซิมนะครับไมโครซิม เฮ้ยนาโนหรือเปล่าน่าเป็นนาโนนะ นาโนซิมนะครับ โทษที อันนี้ก็ ไมโคร SD รองรับได้สูงสุด 128 นะครับ ถัดมาที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีรูไมโครโฟนอีกอันนึง แล้วก็เป็นช่องเสียบไมโคร USB หมุนมาฝั่งนี้นะครับ มีปุ่มเพียบเลย เริ่มจากตรงข้างบนนี้ก่อนครับ จะเป็นปุ่ม volume เพิ่มลดเสียงครับผม ถัดมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด นี่ power นั่นเอง และสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์ไว้สำหรับถ่ายภาพนะครับ ก็คือถ่ายใต้น้ำได้ด้วยแหละ อันนี้ช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มม นะครับ ด้านหลัง ตรงนี้ครับจะเป็นดีไซน์แบบ Unibody แต่เป็นพลาสติก แล้วก็ตัดกัน2สีด้วย จะมีทั้งหมดจริงๆจะมี2แบบนะครับ จะเป็นสีขาวส้มตัดกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินตัดฟ้า โลโก้นะครับ นี่กล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซล พร้อม Dual LED Flash เหมือนกัน นี่ก็เป็นรูไมโครโฟนอีกตัวหนึ่ง สรุปว่ามีรูไมโครโฟนทั้งหมด 3 ตัวนะครับ โอเค ก็มาพูดถึงสเปคกันบ้างนะครับ อันนี้บอกคือหน้าจอ 5.2 นิ้ว ความละเอียด Full HD นะครับ 1920 x 1080 พิกเซลนะครับ ก็เป็นจอ Super LCD 3 ก็ชิปประมวลผลที่ใช้นะครับ จะเป็น Snapdragon 801 ที่เป็น CPU แบบ Quad Core ความเร็ว 2.3 GHz นะครับ ให้แรมมา2 GB ความจุตัวเครื่อง 16 GB นะครับ ก็อย่างที่บอกเพิ่ม micro SD card ได้ 128 GB แบตเตอรี่ให้มา 2,400 มิลลิแอมป์ครับผม นี่ ก็มาลองดูด้านในกันนะครับ ซอฟต์แวร์ที่ให้มา ก็ยังเป็น Android 4.4 KitKat พร้อมกับ Sense UI 6.0 นะครับ ก็จะมี Blink Feed ที่เราคุ้นเคยกันดี นี่ครับ หน้าจอการใช้งานต่างๆ นี่ ความไหลลื่นนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ตัวชิปประมวลผลระดับเรือธงแบบนี้นะ นี่ notification ต่างๆฮะ ก็ดูที่อะไรกันดี เข้าที่ setting กันดูที่เด่นๆก่อนนะครับ จริงๆ อันนี้ก็มีมาตั้งแต่ตัว M8 แล้วล่ะ ก็จะเป็นพวก Display and Gesture ตรงนี้ก็จะมีธีมให้เปลี่ยนนะฮะ อ๋อธีมผิดอันนะครับ อันนี้จะเข้ามาที่นี่ก่อน Motion Launch Gesture นะครับผม ก็คือการสั่งการด้วยท่าทาง อย่างเช่นนี้ก็จะบอกว่า Double Tap ก็คือถ้าเกิดเป็นหน้าจอปิดอยู่ แล้วเราเปิดนี่ครับ ก็แตะสองที่ก็จะเป็นการเรียกหน้าจอขึ้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะปัด ก็จะเข้า Blink Feed ทันทีนะครับปัดทางนี้ ก็เข้าหน้าจอใช้งานได้เลย นะฮะ ก็จะมีการเปลี่ยนธีมจะอยู่ใน Personal นี่ฮะ นี่ครับ จะมีบอกสีพวกนี้ ตรงนี้ก็คือถ้าเราเปลี่ยนไปใช้ธีมนี้นะ อันนี้ให้เปลี่ยน wallpaper ได้ไหมไม่เปลี่ยน นี่ครับ สีตรง phone book ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นสีส้มจะเปลี่ยนไป นี่ครับ สี message ก็แล้วแต่นะครับว่าชอบแบบไหนเผื่อลดความจำเจได้ แล้วก็ จุดเด่นมาเข้าสู่จุดเด่นเลยก็คือเรื่องกล้องนั่นเอง วันนี้กล้องหลังก็ 13 ล้าน กล้องหน้าก็ 13 ล้านนะครับ จะมีลูกเล่นอะไรบ้าง นี่ครับ ลูกเล่นของมันจะมีชื่อว่า Eye Experience นะครับ จะมี Photo Booth ก็ประมาณว่าถ่ายเหมือนถ่ายรูปสติ๊กเกอร์ครับ ถ่ายรูป 4 ช็อต นี่แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็นแบบ grid แบบแนวตั้งหรือแบบยังไงนะครับ เวลาถ่ายพอเรากดถ่ายนะครับ มันก็จะมีนับ ทำท่าทางได้ 4 ช็อต 4 action นะฮะโอ้ แล้วมันก็จะประมวลผล นี่รูปที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับสาวๆ โอเค ต่อมาครับคาเมล่าก็คือโหมดกล้องธรรมดานี่ ก็จะมี ให้ตั้งค่าอะไรต่างๆ อันนี้ก็คงรู้ดีอยู่แล้วก็ขอข้ามไป เซลฟี่ สำหรับ HTC Desire Eye นะครับ ถ้าเรา จะเห็นว่ามันถ่ายรูปออกมาฟุ้งฟิ้งเกินจริง ถ้าไม่ชอบก็สามารถเข้าไปปิดเปิดได้นะครับ ตรง Live Makeup นี้ ถ้าเปิดก็จะช่วยให้หน้าเนียนขึ้น ดูเวอร์ๆหน่อย ก็มีอันนี้อันใหม่นะครับ ลูกเล่นใหม่ Split Camera นะครับ ถ่ายได้พร้อมกันทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือภาพถ่าย นี่ก็ประมาณนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูรูปนะครับที่เราไปเที่ยวกันมา ใช้แทนกล้องหลักได้เลยฮะ นี่ครับอันนี้จากกล้องหลังฮะ แล้วก็มันสามารถถ่ายใต้น้ำได้ด้วยนะฮะ อันนี้เราก็เอาไปลงไปเล่นน้ำกันมาอย่างสนุกสนานเลย นี่ ดำน้ำได้เลยฮะ โอเค ก็ง่ายๆครับ จุดเด่นอยู่ที่กล้องเลย ดีทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง แต่รู้สึกว่ากล้องหน้าจะดีกว่าด้วย อันนี้ก็มาสุดท้ายก็มาลองที่การเล่นเกมหน่อยแล้วกันฮะ สเปคขนาดนี้จริงๆไม่ต้องลองก็ได้ ลื่นมากครับ สไปเดอร์แมน เสียงไหมฮะ เนี่ยลำโพงออกบนล่างเลยเสียงดังสนั่น
Very solid construction.
กดผิด
All right.
เนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ HTC Desire Eye ก็ เริ่มวางขายไปสักพักแล้วในราคา 15,990 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาเปิดตัวไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีโปรโมชั่นหรืออะไรก็รอติดตามกันต่อไปครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง HTC ประเทศไทยนะครับ ที่ให้เรายืมเครื่องมาทำการทดสอบด้วย สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ